โอเคนะผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าจะมาจัด tier list นะผมนักเตะจอมเปลี่ยนร่างนะทุกคนนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่อีเวนต์แบบสดๆร้อนๆนะหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหอีเวนต์นี้นี่มันอะไรกันนะทุกคนนะจริงๆแล้วเนี่ยอีเวนต์เนี่ยมีมาค่อนข้างนานแล้วนะเป็น signature ของ FC Mobile นะทุกคนนะที่จะเอานักเตะมาสลับร่างกันนะผมตามตำแหน่งนะอย่างสมมุติว่าประตูเนี่ยก็เอามาเป็น ST บ้างเอามาเป็น LW บ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่สถานการณ์นะโอเคนะวันนี้จะมาจัด tier ว่าตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะผมเป็นจัดเกรดนะผมเป็น S บวก A แล้วก็ B นะจัดมาให้แล้วนะ โอเคนะผมไปเริ่มมาเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นมานี่เลยนะทุกคนนะเป็นเกรดที่ผมจัดมาเอง by แก๊ปนาเกลือนะทุกคนนะนี่นะมาเองเลยนะผมตัวแรกนะผมในเกรด B เนี่ยผมเลือกให้เป็นทางด้านของ คาริอูสนะผมในตำแหน่ง ST นะทุกคนนะนี่นะเดี๋ยวผมเปิดมานะ ขออภัยฮะ ผมเลือกให้เป็นคาริอูสตำแหน่ง ST ในเกรด B เพราะว่าตัวเนี้ย ขวา 5 ซ้าย 3 นะแล้วตรงจริงแล้วอ่ะถ้าเป็น ประตูเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่ว่าพอมาเป็นตำแหน่ง ST เนี่ยผมมองว่า อาจจะค่อนข้างที่จะสูงโย่งไปหน่อยนะทุกคนอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะทุกคนนะจริงๆนะใครที่ชอบเนี่ย ก็อาจจะต้องลองไปจัดกันดูนะแต่ว่าในความรู้สึกผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะทุกคนนะในส่วนของคาริอูสนะ อาจจะชอบก็ลองไปจัดกันได้นะโอเคผมตัวต่อไปแล้วผมคาริอูสผ่านไปนะตัวต่อไปผมเลือกให้เป็นทางด้านของทิโบกุกตัวนะผมเลือกมาเหมือนกันนะเป็น ST นะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกประตูที่มาเป็นกองหน้าผมยังมองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะในส่วนนี้นะจริงๆในความรู้สึกผมนะ กูตัวจะมีเป็นลูกหม่งทรงพลังนะ ใครที่ชอบเป็นตัว หม่ง เป็นนักเตะที่เอาไว้หม่งอะไรเงี้ยก็อาจจะเหมาะแหละแต่จริงๆผมว่าแผ่นเนี้ยมันได้เหมาะกับพวกนักเตะที่เอาไว้แบบยืนหม่งไงเพราะว่ามันเปิดหม่งค่อนข้างลำบากนะทุกคนนะยังไงผมยังมองว่าเป็นนักเตะที่พิ้วๆก็ มีความที่น่าสนใจมากกว่านะกูตัวผมก็ตัดออกไปนะให้เป็นเกรด B ไปนะใน สำหรับอีเวนต์นี้นะทุกคนนะ โอเคฮะตัวต่อไปครับผมเป็นเกรด A บ้างนะเกรด A ตัวแรกผมโยงให้เป็นด้านของดาวินนุนเยสนะทุกคนนะ นุนเยสใน OVR 95 ตำแหน่ง CB นะผมว่าตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะฝีเท้า 90 ใครที่ชอบลิเวอร์พูลก็ลองไปชั่งใจกันดูนะ ให้การส่งบอลมา74 แล้วมอน 88 ตั้งรับ 94 ด้วยนะตัวนี้นะ work rate ให้มาค่อนข้างดีเลยนะเป็น4ดาวครึ่ง ถ้า skill move 3 ดาวมาเล่น CB เนี่ยผมว่าก็ไม่ได้แย่เลยนะ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบ full team อะไรอย่างนี้นะมายืนแทนมายืนคู่ฟันได้เนี่ยมันเอาไว้แบบจัดทีมสวยๆเลยโอเคทุกคนตัวต่อไปนะผมนูนเยสผ่านไปนะผมอันดับที่ 2 ของเกรด A ผมให้เป็นเฮกเตอร์เบลินนะยิงตัวนี้เนี่ย ผมชอบอยู่แล้วตั้งแต่ตำแหน่ง RB นะ แต่ว่ารอบนี้มาเป็นRW นะ โอ้โห พลังงานอาจจะให้มันน้อยไปหน่อยไม่เป็นไรนะผมถ้า skill 3 ดาวนะ แลกมากับฝีเท้า 99 การยิง 83 ส่งบอล 82 เลี้ยงบอล 94 ตั้งรับ 77 นะฮะ โอ้โห มีเลี้ยงเร็วด้วยนะ skill ตรงนี้นะฮะ work rate พลังงานทุกอย่างคือเป็นสูงต่ำนะ บุกสูงแต่ตั้งรับต่ำนะทุกคนนะ ก็อาจจะเหมาะว่าเป็นกองหน้าที่เป็นไม่ขออภัยเป็นปีกที่เอาไว้ยืนรอบอลนะ ไม่ต้องลงมารับมากๆนะเพราะว่า work rate ก็ไม่ค่อยสูงอยู่แล้วนะตัวนี้นะ โอเคฮะ เบเยรินผ่านไปนะผมตัวต่อไปที่ผมเลือกมาสำหรับวันนี้นะผมให้เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะผมในส่วนของเชลซีนะ อันนี้คือเลือกมาให้แบบใครที่เป็นสายเชลซีแล้วนะ ตรงนี้นะ แจ็คสันตรงนี้ใน OVR 95 นะครับผมปกติเราเขาเป็น ST นะตัวนี้นะ เลือกมาเป็น LW นะ ส่วนนี้นะครับ พลังงานให้มา 4 ดาว ถ้า skill 3 ดาว โอ้โห ฝีเท้า 97 ผมว่าวิ่งเร็วอยู่นะ การยิง 92 ส่งบอล 82 เลี้ยงบอล 94 ตั้งรับ 47 สภาพร่างกาย 76 work rate ตรงนี้ก็ให้มาอัตราการบุกสูงตั้งรับต่ำเหมือนกันนะตัวนี้นะเป็น LW ด้วยนะ แล้วก็ให้มาเป็นตำแหน่ง LM นะผมเป็นตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะ อาจจะเหมาะมากถ้าเกิดว่าใครที่ full เชลซีอยากได้การ์ดสวยของแจ็คสันที่รอคอยนะ แต่ว่าเสียดายให้ skill มาแค่ 3 นะทุกคนนะ ก็เลยได้เป็นเกรด A ไปนะฮะ โอเคผมต่อไปเรามาดูในส่วนของเกรด S บวกกันบ้างนะ S บวกตอนนี้นะผมเลือกให้เป็นอันดับแรกเลยนะ ปีเตอร์เขาฮะ ผมบอกเลยว่าไม่จัดไม่ได้นะตรงนี้นะ ปีเตอร์เขาในตำแหน่ง GK เนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่เปิดได้เนี่ย เอามาใช้เองก็คุ้มนะ เพราะว่าตรงเนี้ยให้การพุ่งตัวนะผมเป็นตำแหน่งประตูนะปกติเป็นกองหน้านะ แต่ว่ามันเป็นประตูเนี่ยคือโอ้โหส่วนสูงถึง 201 เซนติเมตรนะน้ำหนัก 75 ขวา 5 ซ้าย 3 นะผมพุ่งตัว 98 ทุกอย่างคือโอ้โหผมบอกเลยว่ามันตัวสูงมากๆนะ ยิงค่อนข้างยาก ผมบอกเลยตัวเนี้ยโอ้โห แล้วเป็นประตูที่ให้ลูกโหม่งแบบส่งพลังมาด้วยนะ ไม่รู้เป็นแบบไหนนะปีเตอร์เขาตัวนี้คนนิยมมากๆนะ เอามาใช้เป็นประตูนะ ผมว่าค่อนข้างคุ้มใครที่เปิดได้เนี่ย เดี๋ยวเขาไปขายต่อนะ ดูทุกคน คนตั้งรับโคตรเยอะนะปีเตอร์เขานะ ประมาณนี้นะทุกคน ต่อไปครับผมปีเตอร์เขาผ่านไปนะผมตัวต่อไปผมเลือกให้เป็นโรเมลูลูคาคูนะผมที่ติดมาในส่วนของตรงนี้นะผม ตำแหน่ง CB ฮะ OVR 96 นะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าตั้งรับให้มา 96 ด้วย ดูพลังงานนะทุกคน 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill move 3 ดาว แล้วตัวสูงนะครับ 191 เซนติเมตร ผมบอกเลยมายืนกองหลังเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะ ผมบอกเลยตัวนี้นะ ถึงแม้ว่าจะวิ่งช้าไปหน่อย แต่ว่าเน้น tackle เน้นอะไรเงี้ย ผมว่าก็โอเคนะ โรเมลูลูคากูนะ ใครที่เปิดได้เนี่ย ก็ลองตัดสินใจดูว่าจะเอาไปใช้เองหรือว่าไปขายนะทุกคนนะ นี่นะฮ มีคนตั้งรับอยู่นะ โอเคผมโรเมลูลูกากูผ่านไปนะตัวต่อไปผมเลือกให้เป็นทางด้านของคัมโปสนะตัวนี้นะ คัมโปสตัวนี้ใน OVR 98 ตำแหน่ง ST นะทุกคนนะ พลังงาน 4 ดาว skill move 3 เอ้ย skill move 4 ดาว ฝีเท้า 96 การยิง 93 ส่งบอล 83 เลี้ยงบอล 95 work rate ปานกลางปานกลางนะทุกคนนะ มียิงปั่นโค้งมีเลี้ยงเร็วนะฮะ ใครที่ชอบกองหน้าสายแบบพลิ้วๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคในทางด้านของจอร์จคัมโปสนะ โอเคครับผม ตัวต่อไปแล้วผมตัวสุดท้ายแล้วนะที่ผม คัดสรรมาที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคสำหรับอีเวนต์นี้นะ ก็คือด้านของ ทิปเปียนะทุกคนนะ ทิปเปีย คีเรนทิปเปียใน OVR 96 ตำแหน่ง CM ปกติเขาจะเป็น RB นะตัวนี้นะ พลังงานให้มาถึง โอ้โห4 ดาว 4 ดาวครึ่งนะทุกคนนะ เกือบ 5 ดาวถ้า skill move 3 ดาวนะผม ฝีเท้า 86 การยิง 75 ส่งบอล 98 เลี้ยงบอล 89 ตั้งรับ 88 นะครับผม ให้มาได้ skill เป็นทุ่มไกลด้วยนะ ตรงนี้ที่เลือกทิปเปียเพราะว่าผมมองว่า work rate การบุกปานกลาง ตั้งรับปานกลางก็เหมาะสำหรับใครที่ อยากได้กองกลางแบบปักหลักนิดนึงนะ แต่ถามว่าจริงๆโหดไหมผมว่าก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอก ถ้าไปใช้ตัวอื่นก็โอเค อย่างพวกโอนาน่าก็พอเล่นได้นะ แต่ว่าถามว่า ทิปเปียเล่นได้ไหมผมก็ว่าเล่นได้นะในความรู้สึกของผมนะครับผม อย่างตัวอื่นก็ไม่มีน่าอะไรสนไม่มีตัวไหนน่าสนใจไง อาจจะเหมาะสำหรับสายฟรีมากกว่านะสำหรับอีเวนต์นี้นะโอเคนะ ก็แนะนำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ขอย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับแก๊ปนาเกลือนะทุกคนนะไม่ดราม่ากันนะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชอบตัวไหนเนี่ยลองไปจัดกันได้นะผมสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนี้ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย